สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันพฤหัสบดีที่ 21 สิงหาคม 2568 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทอดพระเนตรการเรียนการสอนนักเรียนบกพร่องทางสายตาที่เรียนร่วมกับนักเรียนทั่วไป และการดำเนินงานศูนย์สุขภาพดูแลผู้สูงอายุครบวงจร โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ 20 สิงหาคม 2568 เวลา 8:30 น.เวลาที่สิงคโปร์เร็วกว่าประเทศไทยชั่วโมงหนึ่ง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียนมัธยมศึกษาอาเมดอิบราฮิม ดร.จานิว ภูทูเชรี รัฐมนตรีอาวุโสแห่งรัฐ กระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงความยั่งยืนและสิ่งแวดล้อม นางสาวบีเอทริชอง รองอธิบดีกรมการศึกษา สายพัฒนาวิชาชีพ และผู้บริหารโรงเรียนเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ โรงเรียนนี้ก่อตั้งปี 2505 ตั้งชื่อตามนายอาเมดอิบราฮิม อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ที่ส่งเสริมความสามัคคีของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ เปิดสอนทั้งหลักสูตรภาษาจีน ภาษาอังกฤษ และภาษามาลายู แตกต่างจากโรงเรียนอื่นในขณะนั้นที่มักสอนภาษาใดภาษาหนึ่ง จึงเป็นโรงเรียนตัวอย่างของนักเรียนที่หลากหลายภาษา และวัฒนธรรมได้เรียนรู้ร่วมกัน ตั้งแต่ปี 2510 เป็นโรงเรียนนำร่องแห่งแรกที่เปิดรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการมองเห็น เรียนร่วมกับนักเรียนทั่วไป ปัจจุบันมีนักเรียนบกพร่องทางการมองเห็น 5 คน และนักเรียนทั่วไปประมาณ 1,200 คน นางสาวชงชิวหลวนเพนีครูที่บกพร่องทางการมองเห็นและเป็นครูที่ได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีรุ่นที่ 5 เมื่อปี 2566 กราบบังคมทูลถึงการส่งเสริมการเรียนการสอนแก่เด็กกลุ่มนี้เชื่อว่าการตาบอดหรือมองไม่เห็นไม่ใช่อุปสรรคแต่เป็นความท้าทายต้องตั้งใจทุ่มเทเตรียมความพร้อมให้แก่นักเรียนเหล่านั้นทั้งเรื่องเครื่องมืออุปกรณ์ที่จะทำให้นักเรียนใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจและพึ่งพิงตนเองได้ในชีวิตประจำวันเช่นทำอาหารอบขนมเตรียมวัตถุดิบเปิดปิดเตาหรือใช้ความคิดสร้างสรรค์งานและฝึกทักษะการทำงานเช่นการซื้อขายสินค้าหรือออกไปทำกิจกรรมนอกสถานที่กับชุมชนเช่นที่ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุหรือกับเด็กด้อยโอกาสทำให้ได้เรียนรู้การอยู่ร่วมกันในสังคม
I won't say it's literate.
โอกาสนี้ทรงพระดำเนินไปทอดพระเนตรการเรียนการสอนและกิจกรรมของนักเรียนบกพร่องทางการมองเห็นเช่นการพิมพ์เครื่องพิมพ์อักษรเบลเครื่องนูนอักษรและหนังสืออักษรเบลวิชาต่างๆการเขียนอักษรเบลวิชาคณิตศาสตร์และเรขาคณิตการใช้แล็ปท็อปช่วยอำนวยความสะดวกและเครื่องคิดเลขแบบมีเสียงพูดการร้องเพลงและสาธิตขั้นตอนการทำอาหารผู้บกพร่องทางการมองเห็นมีทั้งที่เห็นเลือนลางกับบอดสนิทหากเห็นเลือนลางสามารถใช้แว่นขยายช่วยให้มองเห็นได้ดีขึ้นส่วนที่บอดสนิทต้องเรียนอักษรเบลเพื่อเขียนและอ่านและใช้สื่ออื่นช่วยเสริมเช่น Audio Book E-book หรือ Soft Copy การช่วยเหลือและพัฒนาเยาวชนที่บกพร่องทางการมองเห็นของโรงเรียนแห่งนี้เป็นตัวอย่างให้เห็นว่าบุคลากรทางการศึกษาและโรงเรียนมีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาการเรียนการสอนและทักษะการใช้ชีวิตของนักเรียนต้องมุ่งมั่นทุ่มเทอดทนไม่มองอุปสรรคเป็นปัญหาแต่มองเป็นความท้าทายที่ก้าวผ่านไปได้ขณะเดียวกันต้องแสวงหาความร่วมมือกับชุมชนองค์กรซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเห็นความสำคัญของการพัฒนาการศึกษาทุกรูปแบบให้เข้าถึงเยาวชนทุกคนไม่ว่าจะอยู่ในสถานภาพใดรวมถึงครูที่เสียสละทุ่มเทเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตศิษย์ให้เกิดผลในทางที่ดีขึ้นควรได้รับกำลังใจและการยกย่องเช่นกัน เวลา 13:30 น.เสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์ดูแลสุขภาพผู้สูงวัย NTUC Health สาขาบูกิตบาตอกเวส เป็นศูนย์ในเครือ National Trades Union Congress Enterprise ที่ดูแลผู้สูงอายุครบวงจรใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของสิงคโปร์ มีระบบการดูแลผู้สูงวัยที่หลากหลาย ได้แก่ศูนย์ดูแลผู้สูงวัยรายวัน การดูแลที่บ้านสำหรับบุคคล บ้านพักคนชรา และการดูแลระยะสั้นเพื่อลดภาระของผู้ดูแลหลัก เช่น ครอบครัว มีเครือข่ายสถานบริการครอบคลุมทั่วประเทศ มีศูนย์ดูแลผู้สูงวัยที่ส่งเสริมให้สูงวัยอย่างมีพลัง สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณค่า จำนวน 25 ศูนย์ จะขยายเป็น 27 ศูนย์ในสิ้นปี 2568 อยู่ในพื้นที่ที่ผู้สูงวัยแต่ละชุมชนเข้าถึงบริการด้านสุขภาพได้สะดวก ศูนย์ดูแลสุขภาพผู้สูงวัย NTUC Health สาขาบูกิตบาตอกเวส เปิดเมื่อปี 2558 ดูแลผู้สูงอายุตั้งแต่ในช่วงชีวิตที่ยังแข็งแรงจนถึงมีภาวะพึ่งพิงหรือใช้รถเข็นในรูปแบบระยะยาวพร้อมการดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ส่วนศูนย์สูงวัยอย่างมีพลังมีโปรแกรมส่งเสริมสุขภาพแบบองค์รวมอาทิฟิตเนสแบบวงจรกิจกรรมเสริมทักษะและความคิดสร้างสรรค์กิจกรรมกลางแจ้งกิจกรรมระหว่างรุ่นให้ผู้สูงวัยมีส่วนร่วมกับเยาวชนในชุมชนเพื่อสร้างความผูกพันและคุณค่าทางสังคมร่วมกัน การฟื้นฟูสมรรถภาพให้กลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้รวมถึงจัดกิจกรรมให้ผู้สูงวัยชายโดยเฉพาะด้วยภายในศูนย์มีพื้นที่ออกกำลังกายกิจกรรมที่ผู้สูงวัยสนใจการทำผมการทำครัวรวมทั้งในศูนย์ดูแลผู้สูงวัยรายวันมีห้องกายภาพบำบัดพื้นที่สันทนาการห้องเรียนสำหรับการเรียนรู้แบบมีปฏิสัมพันธ์ สิงคโปร์เป็นประเทศที่มีอัตราการเจริญพันธุ์ของประชากรต่ำมากอยู่ที่ 0.97% เข้าสู่สถานะสังคมสูงวัยตั้งแต่ปี 2560 อายุขัยเฉลี่ย 83 ปี คาดว่าจะเข้าสู่สถานะสังคมสูงวัยอย่างสมบูรณ์ในปี 2569 และปี 2573 คาดว่าจะมีผู้สูงอายุกว่า 900,000 คน ในจำนวนนี้ประมาณ 122,000 คน จะเป็นผู้สูงอายุที่ใช้ชีวิตโดยลำพัง เกิดการโดดเดี่ยวทางสังคมที่เพิ่มขึ้น รวมทั้งภาวะเปราะบาง และโรคเรื้อรัง เช่น โรคเบาหวาน และโรคสมองเสื่อม รัฐบาลสิงคโปร์มีนโยบายรับมือกับการเป็นสังคมสูงวัยมาอย่างต่อเนื่อง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจับมือร่วมกันดำเนินโครงการ 3 เสาหลัก ด้านสุขภาพ ด้านสังคม และด้านสิ่งแวดล้อม เช่น ส่งเสริมการสูงวัยอย่างมีพลัง ผ่านศูนย์ Active Aging Center เป็นพื้นที่ส่วนกลางสำหรับเข้าสังคม และรับการสนับสนุนในมิติต่างๆ สนับสนุนผู้สูงอายุในชุมชนที่มีความต้องการการดูแลในชุมชนเน้นการบูรณาการบริการทางสังคมและสุขภาพในชุมชน รวมทั้งปรับปรุงสภาพแวดล้อมทางกายภาพในการอยู่อาศัย ให้เป็นมิตรกับผู้สูงวัยมากขึ้น เป็นแนวทางสำคัญที่รัฐบาลสิงคโปร์เห็นถึงความจำเป็น และมีแผนการทำงานเชิงรุก ทำให้ผู้สูงวัยยังดำเนินชีวิตได้อย่างมีคุณค่า ทำประโยชน์แก่สังคมได้ การเสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียนมัธยมศึกษาที่มีผู้บกพร่องทางการมองเห็น และศูนย์ดูแลสุขภาพผู้สูงวัยในครั้งนี้ ชี้ให้เห็นว่ารัฐบาลสิงคโปร์ให้ความสำคัญกับทรัพยากรคนมาก และวางรากฐานการศึกษา และอำนวยความสะดวกอย่างเป็นระบบ ไม่ว่าจะบกพร่องด้านใด ทุกคนต้องได้รับการสนับสนุน พัฒนา ส่งเสริมทักษะให้มีความสามารถดูแลตนเอง ใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่น และกลับไปช่วยเหลือคนอื่นๆต่อไปได้ ขณะเดียวกันรัฐบาลก็เตรียมตัวคนสิงคโปร์ให้ได้ปรับตัวก่อนเป็นผู้สูงอายุต่อเนื่องมานานไม่ต้องรอความช่วยเหลืออย่างเดียวแต่ให้ผู้สูงวัยพาตัวเองออกจากบ้านมาร่วมทำกิจกรรมกับคนอื่นในสังคมตามศูนย์ที่จัดไว้ใกล้บ้านใกล้ชุมชนทำกิจกรรมที่ตนสนใจหรือนำทักษะความรู้ที่มีมาสอนคนอื่นวัยเดียวกันหรือลูกหลานเยาวชนต่อไปเป็นการช่วยพัฒนาให้ประเทศเดินหน้าต่อไปด้วยคนที่มีศักยภาพในทุกช่วงวัยทุกสถานภาพ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากสาธารณรัฐสิงคโปร์
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่บาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ วันนี้ที่โรงพยาบาลตากใบอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่นายหมู่โทอับดุลมานัตนิมุสมาชิกเอกมามะซาบรีมิงยีนาสมาชิกเอกซูไหรีเจแซและสมาชิกเอกแวอามะยูโซเจ้าหน้าที่ที่เป็นอาสาสมัครรักษาดินแดนชุดคุ้มครองตำบลศาลาใหม่ที่บาดเจ็บจากเหตุคนร้ายใช้รถยนต์ก่อเหตุโดยปล่อยรถให้เคลื่อนที่ไปชนกับแนวกระสอบทรายด่านหน้าฐานชุดคุ้มครองตำบลศาลาใหม่และเกิดระเบิดขึ้นเหตุเกิดบริเวณหมู่ที่ 1 บ้านโคกมะเฟืองอำเภอตากใบเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2568 นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่กำลังพลทั้ง 4 คนรวมทั้งครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์เป็นวันที่ 2วันนี้ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีติดตามการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นประจำปี 2568 เป็นวันที่ 2 โดยองคมนตรีได้บรรยายพิเศษและร่วมอภิปรายความสำคัญของมหาวิทยาลัยราชภัฏกับการพัฒนาเชิงพื้นที่ทั้งด้านสังคมเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมและการศึกษาและร่วมถอดบทเรียนภาพรวมการดำเนินงานรวมทั้งการระดมสรรพกำลังและแหล่งทรัพยากรในการพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏนับตั้งแต่ปี 2560 จนถึงปัจจุบันให้กับผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรจำนวนกว่า 400 คนเพื่อสร้างความร่วมมือทั้งภายในและภายนอกองค์กรในการขับเคลื่อนและยกระดับมหาวิทยาลัยและเพื่อให้เกิดความภาคภูมิใจในจิตวิญญาณราชภัฏที่ได้รับความไว้วางพระราชหฤทัยให้เป็นส่วนหนึ่งในการดูแลความเป็นอยู่ของประชาชนในท้องถิ่นให้ได้รับการพัฒนาอย่างยั่งยืนตลอดไป พร้อมกันนี้องคมนตรีได้เปิดโอกาสให้ผู้นำนักศึกษาประกอบด้วยนายกองค์การนักศึกษา ประธานสภานักศึกษา และประธานสโมสรนักศึกษาและคณะเข้าหารือเป็นการส่วนตัว และร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นด้านการดำเนินกิจกรรมต่างๆของนักศึกษา และกิจกรรมการพัฒนา Soft Skills ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมอีกด้วย องคมนตรีประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามนโยบายครั้งที่ 11 ประจำปี 2568 วันนี้ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่ พลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรี ในฐานะเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามนโยบายครั้งที่ 11 ประจำปี 2568 เพื่อติดตามการดำเนินงานของศูนย์ต่างๆ อาทิ โครงการสุขศาลาของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก ความก้าวหน้าโครงสร้างพื้นฐานของสถานีวิจัยการเกษตรและพัฒนาโครงการหลวงโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ จากนั้นเป็นประธานการประชุมหารือการอนุรักษ์พื้นที่ป่าต้นน้ำแม่ศึกอำเภอแม่แจ่ม ซึ่งมีการสำรวจพบป่าชาโบราณ กระจายอยู่ในพื้นที่บ้านแม่หงานหลวง และบ้านแม่นิง มีมากถึง 750 ต้น โดยเป็นสายพันธุ์เดียวกันกับที่พบได้เฉพาะในมณฑลยูนนานของสาธารณรัฐประชาชนจีน นับเป็นการค้นพบแหล่งพันธุกรรมชาโบราณที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ในช่วงบ่าย องคมนตรีเป็นประธานการประชุมมูลนิธิโครงการหลวงประจำเดือนสิงหาคม 2568 ติดตามผลการดำเนินงานเพื่อขับเคลื่อนและบูรณาการร่วมกัน สนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการพัฒนาชีวิต คุณภาพชีวิตของราษฎรบนพื้นที่สูงให้เกิดความมั่นคง โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาและต่อยอดทุกโครงการของโครงการหลวง เพื่อประโยชน์สูงสุดของราษฎรอย่างยั่งยืน องคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษาพระราชทานโครงการกองทุนการศึกษารุ่นที่ 7 ประจำปี 2568 วันนี้ที่โรงเรียนชุมชนบ้านแก่งเสือเต้นอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี พลเอกบัณฑิตมาลายอริศูนย์ในฐานะกรรมการโครงการกองทุนการศึกษา
ลายอริศูนย์
เป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษาพระราชทานโครงการกองทุนการศึกษารุ่นที่
องคมนตรี ประธานในพิธี
7 ประจำปี 2568 ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีเพื่อสร้างพื้นฐานเยาวชนให้เป็นคนดี
เป็นอย่างยิ่ง ขอให้นักเรียนทุก เพื่อประโยชน์แก่ตนเอง โครงการกอง
มีทัศนคติที่ดีที่ถูกต้อง
ทุนการ
มีคุณธรรมจริยธรรม จากนั้นร่วมประชุมรับฟังการรายงานความก้าวหน้าของโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาและโรงเรียนเครือข่ายในพื้นที่ทั้ง
ลำดับต่อไป
6 โรงเรียน เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานของคณะครู
พัฒนาเพื่อให้เด็กเป็น
บุคลากรและนักเรียน
คนดี
รับทราบปัญหาผลการดำเนินงาน พร้อมประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อแก้ไข ทั้งนี้โครงการกองทุนการศึกษาเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรซึ่งมี 153 แห่งทั่วประเทศโดยนับแต่ปี 2560 คณะองคมนตรีได้พัฒนาการดำเนินงานให้สอดคล้องกับพระบรมราโชบายด้านการศึกษาภายใต้ยุทธศาสตร์ 3 เสาหลักคือให้เด็กได้เรียนในโรงเรียนที่มีคุณภาพได้จบการศึกษาอย่างมีคุณภาพและมีคุณธรรมจริยธรรมและในปี 2566 ยังเปิดโอกาสให้โรงเรียนในบริเวณใกล้เคียงเข้าร่วมเป็นเครือข่ายเพื่อส่งเสริมการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมจริยธรรมด้วย กรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานโครงการกำลังใจในพระดำริที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้พลอากาศเอกสมคิดสุขบางกรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาและรองประธานคณะกรรมการกองทุนกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานโครงการกำลังใจในพระดำริที่เรือนจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีผู้ต้องขังชายหญิงรวม 1,360 คนโดยเป็นเรือนจำลำดับที่ 5 ที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเสด็จมาทรงเปิดกิจกรรมใจนำทางภายใต้โครงการกำลังใจในพระดำริเมื่อปี 2552 มีการดำเนินงานอาทิการให้ความรู้และการให้คำปรึกษาด้านกฎหมายการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัติให้แก่ผู้ต้องขังโอกาสนี้ได้มอบประกาศเกียรติคุณแก่ภาคเอกชนที่รับผู้พ้นโทษเข้าทำงานนอกจากนี้ยังมีบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับสำนักงานจัดหางานจังหวัดเพื่อให้ผู้พ้นโทษได้มีงานทำด้านทักษะอาชีพเรือนจำมีผลิตภัณฑ์ขึ้นทะเบียนโอท็อป 3 รายการคือขนมเบเกอรี่ผลิตภัณฑ์กล่องทิชชู่โครเชต์และผลิตภัณฑ์เรือใบและยังส่งเสริมให้ผู้ต้องขังได้ฝึกวิชาชีพร้านกาแฟณร้าน Cook and Coffee ด้วย ในช่วงบ่ายที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาติดตามผลการดำเนินงานตามบันทึกความเข้าใจระหว่างเรือนจำกับมหาวิทยาลัยเพื่อสนับสนุนด้านบริการวิชาการและกิจกรรมการพัฒนาพฤตินิสัยผู้ต้องขังเพื่อสร้างโอกาสสร้างอาชีพสร้างการยอมรับจากสังคมมีกิจกรรมอาทิอบรมภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารในชีวิตประจำวันอบรมการจัดการขยะในชุมชนอบรมการสอนศิลปะต่อสู้มวยไทยและศิลปะสร้างสรรค์ จากนั้นเดินทางไปเยี่ยมนางสาวนิสาวันดิลกลาภคนต้นแบบณร้านต้นอ้อซาลอนในอำเภอพระนครศรีอยุธยาซึ่งภายหลังพ้นโทษได้รับทุนประกอบอาชีพจากกองทุนกำลังใจในพระดำริปี 2568 มาเปิดร้านเสริมสวยปัจจุบันมีรายได้เพียงพอสำหรับเลี้ยงดูตนเอง จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะดิฉันปิยณีเทียมอำพรสวัสดีค่ะ